แต่มีเรื่องหนึ่งนะที่ผมแบบรู้จากทีมงานแล้วผมว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ อืม
ปกติเราดูพี่หญิงลีเราก็จะเห็นว่าเขาก็เต้นอยู่แล้วเป็นเพลงออกมาก็จะสนุกอยู่แล้ว
ค่ะ จริง
แต่ผมไม่เคยคิดว่าเขาคนนี้จะเคยจ้างแดนเซอร์มาเต้นให้ดูคนเดียว
คือเวลาที่หญิงเลิกงานนะคะ
ครับ
เสร็จงานคอนเสิร์ตหญิงก็จะยืนถ่ายรูปต่อยาวเลยสิบยี่สิบสามสิบยืนเหนื่อยแค่ไหนหญิงก็ต้องยืนยิ้มให้ครบกับแฟนเพลง
อืม แฟนคลับอืม
อืม
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือต้องทำงานต่อ
อืม
แต่มันล้ามันเหนื่อยแล้ว
ครับ
อ่ะงั้นพี่อยากไปเที่ยวเธอมาเต้นโชว์พี่หน่อยเรากินกันที่นี่แหละร้านข้าวต้มเราเที่ยวกันอ่ะเต้นไปแจกตีบตีบเขาก็เต้นร้านค้าก็เปิดเพลงพวกเรามาเต้นเต้นเต้นค่ะ
หรอ
อืม
ร้านค้าเขาก็สนุกมากเขาอยากให้พวกเราไปอีกค่ะ
อืม
อืม
เขารู้สึก happy แล้วก็บางทีอยู่บ้านหญิงก็บอกเธอมา entertain ฉันหน่อยฉันต้องการบันเทิง
แล้วเราก็ให้ทิปเขาเนี่ยคนที่เต้นน่ะ
เขาก็มาน้องๆก็หอบขนมจีนหอบใดๆมาทำกินกัน
เพราะว่าไป
แล้วก็ entertain กันเต้นกันแล้วหญิงก็ทำกับข้าวให้เขากิน
ครับ
แต่ตอนเอาน้องๆมาเต้นเปย์เยอะไหม
เปย์ไหมเออ
ก็แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบได้ทิปมาเท่าไหร่ก็แปะแจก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 อ่อนแอก็แพ้ไปใจก็แพ้เธอแข็งไว้แล้วใจเด้อสู้งานเสมอเจอเธอแล้วแพ้ใจ
ไป หนู
พี่พี่
หนูจะเต้นหนูไม่ขอติ๊บเลยเหรอลูก
อ่ะก็รออยู่ว่าเขาจะคล้องกี่โมงเนี่ยยื่นคอไปอ่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ให้เท่าไหร่ถ้าอย่างนี้ให้เท่าไหร่ถ้าเต้นขนาดนี้
แข็งไปเลย เต้นขนาดนี้ได้สองร้อยแล้วเนี่ย
สองร้อย
อ้า
สองร้อย
สองร้อยมันหลายคน
อ่อนแอแล้วก็แพ้ไปอ่อนใจแล้วก็แพ้เธอ
แพ้เธออ่ะอ่ะอ่ะสามร้อย
อันนี้ไม่ใช่สามร้อยนี่สามลอยลอยมาเลยนี่
เอ้ ย
ไม่มีหนา
ไม่มีเอออันนี้เขาเปย์เปย์ตลอดอยู่
เออ
พี่
ครับ
แล้วอืม
มันจะสนุกสนานไปเองอัตโนมัติแล้วอบอุ่นองค์กรจะอบอุ่นแล้วรักรักใคร่กันมีแฮงมีความสุขค่ะ
อ่า แต่เมื่อสักครู่นี้หลุดเพลงออกมาแล้ว
เออ อืม
อ่อนแอก็แพ้ไป
จ้ะ
อ่อนใจก็แพ้เธอมันเป็นแบบคล้องจองนะเออ
ใช่
อ่อนใจเพราะแพ้เธอ
อ๋ออ่อนใจเพราะแพ้เธอ
อ่อนใจเพราะแพ้เธอ
อ่อนแอก็แพ้ไปปัดไหลเชอะอ่อนแอก็แพ้ไป
เออ
แล้วอ่อน
โย
เยอะด้วยเหรออ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนแอก็แพ้ไปโยตบนมอ่อนใจเพราะแพ้เธอทุบนมโอ๊ยนางเต้นมันบ่ถนัดมะยืนเต้นซะเนาะ
เออ
ไปอ่อนแอก็แพ้ไปเฮ้ยอ่อนใจแล้วก็แพ้เธอ
แพ้ไปเฮ้ยอ่อนใจแล้วก็แพ้เธอเออ
ใช่แข็งไว้เด้อใจเด้อสู้งานเสมอเจอเธอแล้วทุบนม
แห่งใจ อ๋อ
อุ้ยเธอเก่งอ่ะพี่ชานี้
อุ้ยเต้นได้แล้วเอ้ย
เออ
ใจ
อุ้ยเต้นได้บ่
ใจแท้เธอเจอเธอแล้วทุบนมแปลกๆเลยนะ
เออ
ไม่ใช่เนื้อเพลงเขาสอนเป็นท่าเป็นท่า
สอนมันท่าจะได้จำว่า
อ๋อให้จำว่าเป็น
เอ
ท่าเนี้ย
คำ keyword
อ
มันจะมาทุบนม
อันนี้อะไร
อ่าเห็นไหมพออย่าง
ได้
เออ
นั้นเธอเธอยังเต้นได้เลยเห็นไหมเออ
เอาใหม่ไหม อ้าพร้อม
เอาอีกเหรอ
แอก็แพ้ไปโยอ่อนใจเพราะแพ้เธอกระชากแข็งไว้เด้อใจเด้อสู้งานเสมอเจอเธอแล้วทุบนม
ใจ
สนุกว่ะ
รักมากรายการนี้
เออ
สนุกว่ะ
เออ
แต่ว่าเนื้อเพลงนี้
เขาบอกว่าเป็นเพลงอ้อนแฟนเหรอ
เพลงออนแฟนเจอเจอเธอแล้วแบบน่ารักอะไรเงี้ยเจอเธอสะดุดตา ออร่าให้หวั่นไหว รู้สึกใจละลายต้องทำยังไงไอ้ฉันลุกหล่นลุกลี้ลุกหล่น
ทุบนมทุบนม
เออ
ก็ไม่ใช่แก่เพลงไปมีแต่ทุบนมทุบนม
เดี๋ยวนะเพลงนี้อาจจะดังก็ได้เพราะว่ามีท่าทุบนม
เออ
เออ
อาจจะดังมาจากพี่ตั้มพี่ซานินี่แหละ
เออ
เพราะว่าพาเพื่อนทุบนม
เออ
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 ระวังนมแตกนะ
เออ
เออ
นมมันแตกหรือเปล่า
บอให้เป็นความสนุกนะจ้า
อ่าแต่วันนี้เราจะเห็นท่าเต้นทั้งหมดเพื่อจะได้ไปเต้นตามกันได้
ครับ อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอีกไม่นานนี้เพลงนี้จะต้องอยู่ในกระแสแน่นอนค่ะ
เออนี่แล้วนี่เราได้ท่าเต้นกันไปแล้ว
วิ
ใช่
เดี๋ยวนี้ให้พี่หญิงพี่หญิงลีลาแพ้ไป
อ่อนแอแล้วก็แพ้ไปโยกอ่อนใจแล้วก็แพ้เธอ
ไม่เด้อใจเด้อสู้งานเสมอเจอเธอ
ฉันเสมอ
ทุบนมทุบนม
เธอ